สวัสดีครับพาร์ท Jaymart Influencer 2022 ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับ realme C67 ครับ มาดูกันว่านะครับ เจ้าตัวนี้จะมีออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้าง คุ้มค่า คุ้มราคา ตอบโจทย์ทุกคนหรือเปล่านะครับ มาติดตามกันได้ในคลิปนี้ครับ Realme C67 นะครับมีทั้งหมด 2 สีครับ มีสีเขียว Sunny Oasis กับสี Black Rock นั่นเองนะครับ ทั้ง 2 สีนะครับมีความสวยงามที่แตกต่างกันรวมไปถึงนะครับเขามีการเคลือบสีแบบไล่ระดับนะครับนอกจากการเคลือบสีแบบไล่ระดับแล้วยังทำให้นะครับมีความสวยงามนะครับเมื่อกระทบกับแสงนั่นเองนี่นะครับจะมีความวิบวับวิบวับนะครับทุกคนและที่สำคัญนะครับดีไซน์ของเขานะครับขอบจะเป็นแนวตั้งฉากนะครับเหมาะและก็รับกับมือกระชับนะครับถือสะดวกจับถนัดอย่างแน่นอนสำหรับดีไซน์ของเขานะบริเวณรอบเครื่องนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับเป็นดีไซน์นะครับ matte นะนี่นะดีไซน์ของเขานะครับ มาดูกันครับในส่วนของกล้องนะครับกล้องของเขานะครับให้ความคมชัดมาถึง 108 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ และก็มีโหมด Night Mode นะ รวมไปถึงครับมีโหมดซูมไกลถึง 10 เท่านั่นเอง
ทุกคนครับตอนนี้เรานะครับมาลองกล้องหลังนะฮะของ Realme นะครับ C67 นะครับว่าเขาทำงานเป็นยังไงบ้างนะอันนี้ก็คือการถ่ายวิดีโอโดยใช้นะครับกล้องของ Realme C67 เลยนะครับมาดูนะว่าสีสันนะครับรวมไปถึงความคมชัดของเขาเนี่ยทำงานได้ดีหรือเปล่านะกับนะครับความคมชัดถึง 108 ล้านเมกะพิกเซลครับเดี๋ยวผมจะถ่ายอันนี้กล้องหน้าไปด้วยนะครับถ่ายคู่กันไปเลยนะมาดูกันนะว่าขณะเดินตอนนี้เดินอยู่นะครับว่าการกันสั่นของเขานะครับรวมไปถึงนะครับการทำงานนะครับระบบสั่นสะเทือนของเขาเนี่ยดีแค่ไหนนะเรามาดูกันขอวิ่งนิดนึงหนึ่ง step ครับ โอเคเท่านี้นะครับทุกคนลองไปดูนะอันนี้ก็คือถ่ายตรงกลางแดดจ้าๆเลยนะครับนี่นะแดดจ้าๆอยู่ด้านหน้าใส่หน้ามาเลยนะครับแสงของเขาถือว่าโอเคไหมทุกคนลองไปตัดสินใจดูนะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวในส่วนอื่นกันต่อครับ
และที่สำคัญวิดีโอของเขาก็ซูมไกลได้ 10 เท่าเช่นกันครับ เราได้ไปทดลองนะครับภาพถ่ายแบบซูมให้ทุกคนได้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองซูมวิดีโอให้ทุกคนได้เห็นกันนะว่าเขาทำงานได้ดีแค่ไหนครับ อันนี้คือคูณ 10 นะครับทุกคน
นี่นะคูณ 10 ความคมชัดประมาณนี้เดี๋ยวเราถอยออกมา อยู่ที่นี่อันนี้คูณ 3 นะแล้วก็กลับมาที่ 1 ครับนี่นะเป็นอย่างนี้นะครับ คุณภาพเป็นยังไงบ้างครับทุกคนลองพิจารณาดูได้เลยครับ
แล้วก็มาดูในส่วนของกล้องหน้านะกล้องหน้าของเขานะครับก็ให้ความคมชัดมาอยู่ที่ 8 ล้านเมกะพิกเซลครับทุกคน
สวัสดีครับตอนนี้นะครับผมถ่ายกล้องหน้านะครับของ Realme C67 นะครับให้ทุกคนดูนะว่า กล้องหน้าของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างสีสันนะครับรวมไปถึงความคมชัดเป็นยังไงบ้างกับความคมชัด 8 ล้านเมกะพิกเซลนะครับเป็นไงได้ไหมฮะอันนี้คือกล้องหน้าเลยนะครับมาดูเสียงด้วยนะครับเสียงของเขาเป็นยังไงบ้างครับตัวนี้ถืออยู่นะครับเป็นสี Sunny นะครับ Oasis นะครับแต่ตัวที่ผมใช้ถ่ายอยู่จะเป็นตัว Black Rock นะครับเสียงบรรยากาศ ambient ต่างๆนะเก็บได้ดีไหมเดี๋ยวผมทดสอบกันสั่นนะครับ อันนี้นะครับทดสอบกันสั่นนะครับอันนี้คือถ่ายแดดจ้าๆเลยนะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเข้ามาหลบตรงร่มๆนิดนึงนะครับ อันนี้หลบร่มนิดนึงก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการรีวิวให้ทุกคนได้ตัดสินใจได้ง่ายมากขึ้นนะครับ
ก็ถือว่าทำงานได้โอเคในระดับหนึ่งนะครับกับสมาร์ทโฟนใน rate ราคานี้นะครับแถมความเร็วหน้าจอของเขานะครับก็อยู่ที่ 90 เฮิร์ตซ์ครับเมื่อเทียบกับสมาร์ทโฟนใน rate เดียวกันเนี่ยสไลด์เนี่ยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับเล่นเกมไม่ติดขัดไม่มีสะดุดอย่างแน่นอนครับในส่วนของแรมนะครับเขาให้แรมมาอยู่ที่8 กิกครับและสามารถอัพสูงสุดได้ถึง 16 กิกนะครับรวมไปถึงนะครับ ROM นะก็อยู่ที่ 128 กิกนั่นเองครับคุณผู้ชมชิปเซ็ตของเขาก็คือ Snapdragon 685 6 นาโนเมตรนั่นเองและที่สำคัญในส่วนของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับสามารถชาร์จเร็วนะครับ
33 วัตต์ชาร์จถึง 50% ภายใน 25 นาทีนั่นเองครับ
และที่สำคัญนะจุดขายของเขานั่นก็คือลำโพงสเตอริโอคู่นั่นเองครับคุณผู้ชมความคมชัดนะครับแน่นอนว่าต้องครบครันแน่นอนสำหรับลำโพงของเขา
ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับลำโพงสเตอริโอคู่ของเขากันนะว่าคุณภาพของลำโพงเนี่ยจะคมชัดแล้วก็เสียงจะเพราะแค่ไหนนะเดี๋ยวอันนี้เป็นวิดีโอนะครับที่ผมได้ถ่ายเมื่อกี้แหละเป็น footage ของเขาเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะว่าเสียงมันชัดแค่ไหนฟังดูครับ
เราได้ไปทดลองนะครับภาพถ่ายแบบซูมให้ทุกคนได้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองซูมวิดีโอให้ทุกคนได้เห็นกันนะว่าเขาทำงานได้ดีแค่ไหนครับ
เมื่อสักครู่นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับกับเสียงลำโพงนะครับสเตอริโอคู่ของเขานะครับถือว่าทำงานได้ดีแล้วก็ชัดแล้วก็คมชัดนะครับคุ้มราคากับสมาร์ทโฟนที่อยู่ใน rate เดียวกันแน่นอนครับ
และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือสามารถกันน้ำกันฝุ่นได้ถึง IP54 นั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับกับออปชันของเขา Realme C67 ตอบโจทย์ทุกท่านไหมครับถ้าใครอยากจะไปดูเครื่องจริงนะครับก็สามารถไปดูได้ที่ Jaymart ทุกสาขาใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทยเลยครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย